สวัสดีครับสงครามอิสราเอลกับฮามาสเข้าสู่วันที่ 37 แล้ว ตอนนี้อิสราเอลเข้าควบคุมกาซาทางตอนเหนือนี้ไว้ได้ ถ้าเราดูจากแผนที่นะครับ จะเห็นว่าอิสราเอลได้ตัดกาซาเหนือกับกาซาใต้นี้ออกจากกัน แล้วก็พยายามกระชับพื้นที่ แน่นอนว่าฮามาสก็ต้องถอยร่น ตอนนี้อิสราเอลล้อมโรงพยาบาลอัลชีฟา ซึ่งอิสราเอลเชื่อว่าฮามาสมีฐานและก็มีอุโมงค์อยู่ใต้โรงพยาบาลนะครับ อิสราเอลประกาศให้มีการอพยพออกจากโรงพยาบาล มีการรายงานว่ามีมือปืนอยู่ในโรงพยาบาลด้วย มีการทำร้ายผู้คนที่พยายามอพยพ ก็แสดงว่าฮามาสเนี่ยบังคับประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในโรงพยาบาลให้มาเป็นโล่ให้ ไม่มีใครอยากเสียชีวิต แม้แต่ตัวของฮามาสเองนะครับตอนนี้สิ่งที่ฮามาสทำได้ก็คือพยายามเสนอภาพเสนอข่าว ในทำนองที่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากการบุกของอิสราเอล จริงๆก็เดือดร้อนนี่อยู่แล้วนะครับ เราต้องมองไปที่ต้นเหตุของความเดือดร้อนว่าเกิดจากอะไร แต่ว่าความเดือดร้อนของโรงพยาบาลเนี่ยมันต้องเป็น 3-4 เท่า อันนี้ก็เพื่อกดดันนานาชาติให้มากดดันอิสราเอล มันเป็นเกมเอาตัวรอดของฮามาสนะครับ แอดมินก็เห็นใจชาวปาเลสไตน์แต่ว่าต้นเหตุมันเกิดขึ้นไปแล้ว เราแค่พิจารณาความเป็นไปนะครับ มีรายงานว่าอิสราเอลพยายามส่งน้ำมันให้กับโรงพยาบาลอัลชีฟา แต่ว่าโรงพยาบาลนี้ไม่รับนะครับ พยายามจะเล่นบทโศกต่อไป ความจริงจรรยาบรรณของแพทย์เนี่ยต้องรับความช่วยเหลือนี้อยู่แล้ว ต้องเห็นแก่ผู้ป่วย แต่ถ้าฮามาสสั่งเนี่ยแพทย์ก็ทำอะไรนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าฮามาสไม่ได้สนใจประชาชนชาวปาเลสไตน์นี้อยู่แล้ว มันเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของฮามาส แอดมินคิดว่าอิสราเอลเนี่ยคงไม่กล้าโจมตีโรงพยาบาล แต่ว่าจะล้อมนี้ไว้ก่อน ส่วนด้านอื่นอิสราเอลคงกระชับพื้นที่นี้ต่อไป และด้วยศักยภาพนะครับ อิสราเอลทำได้นี้อยู่แล้ว มีข้อเสนอให้อิสราเอลเนี่ยหยุดยิง 3-5 วัน เพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกันนี้จำนวนมากราว 50 คนนะครับ แต่ว่าอิสราเอลนี่ปฏิเสธไป อาจจะเป็นเพราะว่าอิสราเอลไม่เชื่อฮามาสว่าจะทำตามคำพูดได้นะครับ ตอนนี้ฮามาสเนี่ยไม่ได้เปรียบจากการมีตัวประกัน ฮามาสมีการประกาศจะปล่อยตัวประกันนี้2คน อันนี้ก็เพื่อมนุษยธรรมนะครับ เป็นการซื้อใจนานาชาติให้มากดดันอิสราเอล แน่นอนว่ามีหลายประเทศมีการเดินขบวนสนับสนุนปาเลสไตน์ แต่ก็ไม่ได้มีอำนาจพอนะครับ ที่จะไปกดดันรัฐบาลของประเทศนั้นๆได้ แอดมินจะพูดเสมอว่าการเดินขบวนเนี่ยไม่ใช่การสนับสนุนฮามาสนะครับ ต้องแยกแยะ แค่เห็นว่าประชาชนชาวปาเลสไตน์ได้รับความเดือดร้อนตอนนี้อิสราเอลกลายเป็นผู้ร้ายในของใครหลายคน จนลืมการกระทำของฮามาสไปแล้ว มีหลายประเทศไม่กล้าประณามฮามาส อันนี้ต้องพิจารณาว่าทำไมไม่กล้านะครับ แน่นอนว่าฉากทัศน์ของสงครามที่หลายคนอยากเห็นคือชาติอาหรับรวมตัวกันสู้กับอิสราเอลวันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันแทบเป็นไปนี่ไม่ได้ส่วนฉากทัศน์ที่บางคนอยากเห็นกลุ่มก่อการร้ายชาวอาหรับเนี่ยมารวมตัวกันช่วยฮามาสอันนี้มันก็แทบเป็นไปไม่ได้นี่เช่นกันนะครับตอนนี้ฮามาสก็แค่ซื้อเวลานี้เท่านั้นส่วนการบุกของอิสราเอลแอดมินคิดว่าไม่ได้มีการเปิดเผยให้เรารู้นี่ทั้งหมดยุทธวิธีที่เราเห็นนะครับก็เหมือนกับของตะวันตกทั่วไปก็คือมีการโจมตีทางอากาศก่อนส่งกำลังภาคพื้นที่เข้ายึดพื้นที่ถ้ากำลังภาคพื้นพบเป้าหมายที่จัดการยากก็จะเรียกขอกองกำลังทางอากาศนี้สนับสนุนนะครับยุทธวิธีแบบนี้เราเห็นนี่เป็นประจำจากกองทัพของสหรัฐอเมริกานะครับทั้งบุกอิรักแล้วก็อัฟกานิสถานแอดมินเคยวิจารณ์อิสราเอลไปแล้วว่ามันเป็นยุทธวิธีเก่ามันง่ายต่อการซุ่มโจมตีและก็มีข่าวกำลังของอิสราเอลนี่สูญเสียแม้ว่าจำนวนไม่เยอะแต่ก็น่าเสียดายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยอิสราเอลมีโดรนนี่มากมายน่าจะนำมาใช้ให้มากกว่านี้เช่นการลาดตระเวนล่วงหน้ารวบรวมข่าวกรองชี้เป้าอิสราเอลก็ทำแบบนั้นแหละครับแต่ว่าใช้น้อยนี่เกินไปในความคิดของแอดมินนะครับอิสราเอลใช้กำลังพลเนี่ยบุกเข้าไปมากกว่าทำให้ฮามาสซุ่มโจมตีได้แบบง่ายๆมีข่าวว่าฮามาสเนี่ยสามารถทำลายรถถังและก็ยานเกราะของอิสราเอลได้ 160-190 คันแม้ว่าไม่มีหลักฐานมายืนยันนะครับแต่แอดมินเชื่อว่ามีรถถังและก็ยานเกราะของอิสราเอลถูกทำลายจำนวนหนึ่งนี้อยู่แล้วซึ่งระดับอิสราเอลความคาดหวังในมาตรฐานนี้สูงน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าเอาจริงเนี่ยอิสราเอลก็เตรียมตัวบุกกาซามานานแล้วนี่เช่นกันด้วยสภาพการรบในปัจจุบันหลายคนนึกถึงรบพิเศษของอิสราเอลซึ่งก็เป็นความหวังในการจัดการฮามาสทั้งบนดินและก็ใต้ดินนะครับตอนนี้อิสราเอลต้องเอามาใช้แล้วเราไปดูว่าอิสราเอลมีรบพิเศษอะไรบ้างที่เป็นตัวความหวังในการปิดเกมฮามาสนะครับ ไซเยเรตแมทคาวเป็นหน่วยลาดตระเวนทั่วไปเดิมก็คือหน่วย 269 เป็นหน่วยลาดตระเวนพิเศษเป็นกำลังชั้นยอดของอิสราเอลหน้าที่ก็คือรวบรวมข่าวกรองภาคสนามลาดตระเวนเชิงลึกหลังแนวข้าศึกค้นหาและก็ช่วยเหลือการต่อต้านการก่อการร้ายการช่วยเหลือตัวประกันและก็การไล่ล่านะครับซึ่งไซเยเรตแมทคาวเนี่ยได้รับการออกแบบตามรบพิเศษ SAS ของอังกฤษมีคำขวัญว่า Who dares win ก็คือใครกล้าเนี่ยเป็นผู้ชนะเรียกว่าไซเยเรสแมทคาวของอิสราเอลเทียบได้กับ SAS ของอังกฤษซึ่ง SAS ของอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์1ของโลกนะครับเหนือกว่าซีลทีม 6 ของสหรัฐอเมริกาไซเยเรสแมทคาวผ่านสงครามมามากมายนะครับเช่นสงครามยมคิปปูปฏิบัติการเอนเทเป้สงครามเลบานอนอันนี้เป็นต้นสงครามอิสราเอลกับฮามาสในครั้งนี้คงไม่พลาดแน่เรารอรับชมผลงานนี้ได้เลยนะครับหมวกแดงของอิสราเอลไม่เป็นสองรองใครนี่อยู่แล้ว ต่อมาเป็นซาเยเตส13 อันนี้มีผลงานไปแล้วในช่วงต้นของสงครามนะครับที่เป็นคนบุกช่วยตัวประกันได้มากมายพร้อมกับจัดการฮามาสไปได้ในจำนวนมากซาเยเตส13 หมายถึงกองเรือที่ 13 เป็นรบพิเศษของกองทัพเรือของอิสราเอลอนุมานได้ว่าเป็น SEAL ของอิสราเอลนะครับเชี่ยวชาญการปฏิบัติการทางทะเลสู่บกต่อต้านการก่อการร้ายการก่อวินาศกรรมรวบรวมข่าวกรองทางทะเลซึ่งมีการฝึกให้ปฏิบัติการได้ทั้งน้ำอากาศและก็บนบกนะครับมีส่วนในสงครามอิสราเอลทุกสงครามนี้อยู่แล้วซาเยเตส13 เป็นหน่วยที่ลึกลับที่สุดของอิสราเอลได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลกนะครับเหนือกว่า SEAL ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ SAS ของอังกฤษอันนี้จากข้อมูลเขาว่าไว้แบบนั้นอันนี้ก็คงดูจากผลงานนะครับก็ต้องยอมรับว่าซาเยเตส13เนี่ยมีผลงานมากกว่าจริงๆฉายาก็คือ People of Silence คนแห่งความเงียบนะครับ ต่อมาเป็นหน่วย 5101 ชาวดักเป็นรบพิเศษของกองทัพอากาศของอิสราเอลถนัดในการจู่โจมแบบคอมมานโดการช่วยเหลือตัวประกันการหาข่าวในดินแดนของศัตรูฉายาก็คือนกกระเต็นนะครับที่มีความว่องไวในการจับเหยื่อผลงานก็มากมายนี่เช่นกันอิสราเอลก็ยังมีรบพิเศษอีกมากมายนะครับจึงไม่แปลกที่อิสราเอลสามารถระบุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำตอนนี้แอดมินคิดว่ารบพิเศษของอิสราเอลคงอยู่ในกาซาแล้วเรียบร้อยไม่ต้องสืบนะครับไม่แปลกใจที่ฮามาสเนี่ยจะรนรานนี่ขนาดนั้นคิดว่าโรงพยาบาลอัลชิฟาจะเป็นที่มั่นสุดท้ายของฮามาสในกาซาเหนือนะครับนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลอย่างเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยอันนี้ก็เคยเป็นรบพิเศษมาก่อนนะครับก็คือไซเรสแมชคาวเป็นผู้นำทีมนี้ซะด้วยจึงไม่แปลกที่จะดุดันนี่ขนาดนี้รอดูว่าอิสราเอลจะจัดการกับฮามาสในโรงพยาบาลอัลชิฟานี้อย่างไรนะครับ